สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะขอเชิญชมวิวอันงดงามนะคะ ที่อยู่บนยอดเขาของ One Tree Hill นะคะ มองลงไปก็จะเห็นเมือง Auckland นะคะ จะเดินให้ชมรอบๆนะคะ ขอเชิญชมเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Mount ที่อยู่ข้างๆกันนั้นคือ Mount Eden นะคะ ภูเขาที่เห็นเนินเขาใกล้ๆนั่นค่ะ ค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ หมุนมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นแรงจิโตโต้นะคะ นี่ค่ะ เมาส์แรงจิโตโต้อยู่กลางแม่น้ำ เอ้ย อยู่กลางทะเลค่ะ ด้านนี้ก็เป็นแถวมิชชั่นเบย์เนาะ มิชชั่นเบย์เซนต์ฮอลิเอสชมชมเมือง Auckland นะคะคุณผู้ชม ตรงโน้นที่มองเห็นอยู่นั่นก็คือเมาท์เวลลิงตันนะคะ ฝั่งนู้นที่มองเห็นเป็นภูเขาโน้นน่ะคืออีกเกาะนะคะ เกาะวาฮิกิไอแลนด์ค่ะ ที่ข้ามทะเลไปนู่นค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากหรอกค่ะ นั่งเรือไป สี่สิบห้า นาที เพื่อนคะเราก็อยู่ที่ One Tree Hill เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างบน ไปชมวิวด้านนี้ค่ะ อีก นี่คือยืนอยู่ชั้นบนเนาะ
और जब सर्दी में आए थे मेरे ख्याल दिल्ली, वहाँ जब एयरपोर्ट के पास ही जगह पता नहीं जो सारे देश बाहर जा रहा, बस बाहर जा रहा, आ रहा, आ रहा, जा रहा।
एक दो वहाँ लगे बिल्कुल वहाँ का ज़्यादा बन गया। दुनिया के बच्चे चले गए, कभी कोई आ रहा है, कभी किसी के
स्काई टावर देख लिया जी आपने? कैसा लगे? अच्छा लगे? साफ है।
ऊपर नहीं गए,
ऊपर नहीं गए?
तो शाम के रात के टाइम गए थे।
अच्छा, जमा सबको बैठ करने लगा जमा सारी बिल्डिंग।
ที่มองเห็นนู่นก็เป็นทะเลนะคะเพื่อนๆ
आगे
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเชิญชมเอ่อคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ วันนี้รู้สึกหนาวมาก <laughs> อากาศเย็น
तो चाहे
Go down from there. Go down through the stairs.